ตามดูกันต่อนะครับอีก สี่สิบห้า นาทีครับฟุตบอล เอฟ ซี Champions League ใน รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นะครับนาโกย่าแกมปัสกับราชบุรีครับ สี่สิบห้า นาทีแรกยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่ครับ
ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับ ราชบุรีในสิบห้าทีแรกจริงๆแล้วพวกเขามีโอกาสไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับในการที่จะลุ้นได้ประตูในเกมนี้นะครับ ต้องตามหาประตูแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ต่อไปครับทางราชบุรี แต่โกย่าเองก็โอกาสก็ไม่ได้มีมากครั้งสักเท่าไหร่นะครับ ราชบุรีก็ยังไม่ผ่านของกำพลครับ สี่สิบห้านาทีแรก
ถือว่า ช่วงท้ายครึ่งแรกโอกาสมีเลยนะครับราชบุรีมิตรผลครับขอจบจังๆจบดีๆหน่อยครับได้ลุ้นเลยนะครับครึ่งแรก เพราะเกมรับนี่ถือว่ามาเนียบเลยครับเกดิบอลโค้งจากริมเส้นเปิดมาทางซ้ายครับเกียรติศักดิ์ง้างรอแล้วให้ เกียรติศักดิ์อีกรอบหนึ่งเกียรติศักดิ์ข้างหลังมาหรือยังมาแล้วครับ วินวัฒน์ อภิวัฒน์ เกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์ให้มา ทางสิริโชคครับบอกไปสิริโชคแหวกมาไม่ได้ครับ
ก็ไม่ผ่านแล้วจังหวะเจอสองผู้เล่นของนาโกย่าครับบังไว้นะครับทั้งมิยาฮาระและก็กัปตันทีมครับอินางากิ ได้เซตเกมขึ้นมาลงไปเอาบอลเองเลยครับทางฝั่งอินางากิ
ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวนะครับครึ่งหลังทั้งสองทีมเสด็จเล่นเหมือนเดิม มาริอุสไม่มาครับ ยาโอกิมาเอดะ เชียร์ตัวแทนจากประเทศไทยด้วยกันกับชูวิชั่นครับราชบุรีมิตรผล ต้องใช้ชื่อว่าราชบุรี เอฟ ซี นะครับในรายการแชมเปี้ยนส์ลีก ได้ฟาวล์ครับ ทางราชบุรี
อ้าวเหลืองแรกเลยหรือเปล่าครับ โอ้มาเตอุสครับ โดนเหลืองไปครับ นี่คือคนสำคัญของทางนาโกย่า ในจังหวะที่เข้าช้าเกินไปนะครับ อ๋อคือจริงๆเขาเขาอะยั้งแต่ว่าไอ้จังหวะขาที่จะลงมา เนี่ยครับมีมีเหยียบเข้ามานิดหนึ่งครับ ใส่ ทางฝั่งของนาราก่อนนะครับโดนเหลืองไปครับมาเตอุส
บอลยาวของราชบุรีครับ บอลแรงแล้วก็หลุดออกข้างไป จักรพันธ์ที่สั่งน้องๆเลยครับบอกมานะมาครับให้ขึ้นมา ไล่บีใส่นาโกย่าครับ บอลตกพื้น กวินวัฒน์ แกจุดพลุขึ้นมาบอลออกข้างครับ
ครึ่งแรกมีโอกาสที่จะทำประตูได้นะครับในจังหวะ ไก่ยิงกับปวินวัฒน์แต่ว่ายังติดเซฟของเอ็นเคลักครับที่เซฟไม่ได้
มนตรี ขวาไม่มีใครเลยนะครับด้านหน้ายังไม่ได้โลตามกันมาต้องดึงกลับมาครับมนตรี มนตรีให้มา สิทธิโชค ฟาวครับสิทธิโชค
แต่เคลียร์บอลที่ต้องระวังนะครับสิริโชคครับ ไปทำฟาวใส่กัปตันทีมครับอินางากิแล้วก็ จะเล่นเร็วแต่ไม่ยอมครับนี่ครับเคลียร์ทิ้งไปครับนะครับตอนนี้ก็โดนเล็กน้อย
เปิดมาเอากำพล ออกมา มาหาบอลไม่เจอครับแล้วดู ราชบุรีได้พาสวนขึ้นมาครับจักรพันธ์พรใสปวินวัฒน์โดน ไล่บีบแล้วบอลหลุดออกข้างไปครับ
พยายามแตะหนีแล้วจะเปิดยาวครับ ตรงวินวัฒน์แต่ว่าบอลมัน ออกข้ามไปก่อนมาอีกชุดนึงครับของทางฝั่งนาโกย่า ก็คล้ายๆในรูปแบบครึ่งเวลาแรกครับที่ทีมญี่ปุ่นเขาบุกเข้าใส่แบบนี้ครับว่าราชบุรีก็ตั้งรับได้ดี
มานาบุเซโตะเล่นกับโยชิดะโยชิดะไม่ได้คืนนะครับกลับมาใหม่ นะครับตอนนี้ครับ เล่นกับอินากากิ บอลของ นาโกย่ามีเวลาได้บรรจงเปิดมาแล้วมาเตอุสสายข้างถนัดโอ้โห มานาทีห้าสิบพอดีเป๊ะเลยครับมาเตอุสซัดให้นาโกย่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับโอ้โห
จนได้ครับในจังหวะของนาโกย่าครับ โอ้โหเฉียบขาดจริงๆครับมาดูสใน การยิงด้วยเท้าข้างเท้าซ้ายแบบนี้ครับจากบอลด้านข้างครับคอสเข้ามาแล้วก็ เนี่ยครับพักอกลงแล้วโอ้โห คือพักลงแล้วเนี่ยไม่มีโอกาสให้กับตัวประกบที่จะเข้ามาบังเลยครับ ผู้เล่นของราชบุรีพยายามจะเข้ามาขวางไว้นะครับ ทางกิติศักดิ์เจียมอุดมแต่ว่า นี่ครับพักอกแล้วก็ตวัดซ้ายวอลเล่เข้าไปเลยครับบอลกระดอนพื้น หนีมือของทางกำพลครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นนาโกย่าที่ได้สกอร์ออกนำไปก่อนแล้วนะครับนาทีห้าสิบครับ
ยื้อกับนาโกย่าได้ห้าสิบนาทีครับเกมนี้ราชบุรี จุดเริ่มก็มาจากจังหวะที่ปล่อยให้นาโกย่าได้มีเวลาได้ เลือกเปิดเลยนะครับก่อนหน้า ของราชบุรีครับสิริโชค พลิกมา อ้าวได้ฟาวล์ครับ
พยายามที่จะ สะบัดหนีตัวประกบนะครับทางสีโจกกันหนูครับ โดนดึงฟาวไว้ลูกเซตพีซแบบนี้ครับราชบุรีต้อง เน้นหน่อยนะครับตอนนี้สกอร์ตามหลังแล้วครับแน่นอนก็คงจะต้อง เปิดเกมรุกให้มากขึ้นกว่า ที่ผ่านมานะครับแบบนี้เอาละครับจะโยนเข้าไปครับจักรพันธ์
จักรพันธ์เปิดบอลโค้งมา อภิวัตนิดเดียวครับ จากไปทีหนึ่ง ดันไกล วินวัฒน์ ให้มา ดูลองซัดไกลครับโอ้บอลโด่งไปเยอะครับขวาของนุกูลกิจ
เติมขึ้นมานะครับในจังหวะที่ไหลคืนกลับมาให้ของปวินวัฒน์นะครับ คุณกิจก็ลองซัดจากนอกกรอบเขตโทษเลย อย่างไม่ใกล้เคียงครับ
กลิ่นไป ฝากของโยชิดะครับ ค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับโยชิดะ เล่นกับมาดาบุไซโตะ ลากตัดในเข้ามาครับมาดาบุ มนตรีพรหมสวัสดิ์ ไปเกี่ยวใส่มาดาบุแล้วครับผู้ตัดสินเตือนนะครับยังไม่มีใบเหลืองนะครับ
ยังรอดไปครับจังหวะของมนตรีครับที่เกี่ยวไซโตะเมื่อสักครู่ ความคล่องตัวครับของผู้เล่นนาโกย่านี่ ก็สร้างปัญหาให้กับทางฝั่งราชบุรีพอสมควรนะครับ มนตรีครับต้องหยุดทำฟาวไว้นะครับ แล้วก็ต้องมาป้องกันลูกเซตพีซจังหวะนี้ครับ บอลคอสเข้ามาของนาโกย่า ประตูที่เสียประตูแรกนี่ก็วางมาแบบนี้ครับ มาดูสกินเข้าไป
ดูมาเทอุสจะเปิดฟรีคิกให้กับนาโกย่าแกมบัสครับ มาเดอุสเปิดมาได้บงคนเดียวครับ ไม่มีธงด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหจังหวะลอยมาหม่งของอากิตานิ
สี่ผู้เล่นของนาโกย่าครับที่หลุดจาก แผงหลัง นี่ครับ สี่ผู้เล่นเลยครับมีผู้เล่นของราชบุรี